สวัสดีครับ รีวิวจากหน้าร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ ต้อนรับลูกค้าหนุ่มหล่อจากจรัญสนิทวงศ์นะครับ กรุงเทพมหานคร นำรถคู่ใจเป็น Toyota Yaris มาใช้บริการที่ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้คุณลูกค้านั้นใช้บริการเป็นล้อ พี วัน สีขาวขอบ สิบห้า นะครับ เป็นตัวล้อสีขาวขอบเงานะครับ ตัวนี้กว้าง เจ็ด อ่า ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ มีความลึกแตกต่างกันนะครับ อันนี้ล้อด้านหน้า นะครับ ด้านหลังนี่จะออฟสามสิบแปดนะครับ มีความลึกอยู่นะครับ ซึ่งสวยงามเลยสำหรับ พี วัน ตัวนี้ สีขาวกับรถ Toyota Yaris สีขาว นะครับ ตัวนี้กว้างเจ็ด ข้างหน้าก็จะพอดีซุ้ม ข้างหลังจะอยู่ในซุ้มหน่อย นะครับ ดูรอบๆคัน อย่างไรขอบคุณลูกค้าหนุ่มหล่อจากจรัญสนิทวงศ์นะครับ กรุงเทพมหานครเป็นอย่างสูงที่ เลือกใช้บริการร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาล้อหายาง สวยๆที่จะใส่กับรถของคุณลูกค้าก็เรียนเชิญนะครับ ทักทายเข้ามาในเพจของร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินได้เลยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราพามาชมภาพนิ่งนะครับผมจากทางร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับผมก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจล้อสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับ ที่ร้าน เพจเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ T U R K K O K O E D นะครับ หรือจะโทรหาผมได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับผมก็ยินดีให้บริการและให้คำปรึกษาฟรีเลยนะครับผมรับประกันถูกและดีแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ